สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MEGA We care Podcast นะครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพ ที่จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพดีและร่างกายที่แข็งแรงได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ โอ๊ตจักรพัชระบูรณบุตรนะฮะ แล้วก็สวัสดีวันจันทร์อันแสนสดใสนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดสัปดาห์ใหม่นะครับของเดือนกันยายนนะฮะ แล้วก็ บรรยากาศอาจจะรู้สึกแปลกไปสักเล็กน้อยนะคุณผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสติดตาม MEGA We Care Podcast กันเป็นประจำเนี่ย เนื่องจากวันจันทร์ผมจะต้องมีคู่หูนั่นก็คือเภสัชกรพุทธศิลทกูลนะครับ มานั่งพูดคุยแชร์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกัน แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับ เภสัชกรพุทธเนี่ยติดภารกิจนะครับ ก็เลยมอบหมายให้ผมมีโอกาสมาพบกับคุณผู้ฟังเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ยังไงซะผมก็มีเรื่องราวสุขภาพที่น่าสนใจครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของโควิด -19 คุณผู้ฟัง ตอนนี้ต้องบอกว่าโควิด -19 ในประเทศไทยนะครับ ตัวเลขสวยสดงดงามมากนะฮะ จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยลดลงเหลือเพียงแค่หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ ในแต่ละวันที่มีการอัปเดตเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ดี มากๆเลยทีเดียวนะครับ คนส่วนใหญ่ในสังคมกลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติแล้วนะครับแต่ก็ยังคงจะต้องดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่หมายความว่าตัวเลขดีขึ้น สถานการณ์ดีขึ้นแล้วเราก็ปล่อยปละละเลยนะครับ ในสิ่งที่เราเคยทำมา ล้างมือบ่อยๆแบบไหนก็ควรจะต้องล้างมือบ่อยๆเหมือนเดิมนะฮะ เราควรจะต้องใส่หน้ากากนะครับ รักษาระยะห่าง social physical distancing อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทำให้มันรู้สึกว่าเป็น สิ่งที่เราทำโดยอัตโนมัติในทุกๆวันนะครับ เป็นการป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะฮะ เพราะอย่างน้อยนะคุณฟังวัคซีนยังไม่มีครับโควิด -19 นะฮะ มีหลายๆประเทศนะครับกำลังทดลองเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนะฮะ แล้วก็มีข่าวมาอยู่ใน ทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือว่าเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มี ข่าวจากในประเทศไทยใช่ไหมครับ ที่มี นักทดลองนะครับ มีทีมแพทย์เนี่ยนะฮะคิดค้นวัคซีนที่ มีผลนะฮะที่ค่อนข้างดีแล้วก็ มีการนำไปออกไปพัฒนาต่อนะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้มีวัคซีนออกมาแบบ 100% นะครับ ดังนั้นการที่เราควรจะต้องดูแลตัวเอง มันก็คงจะต้อง ทำต่อไปนะครับ พูดถึงสถานการณ์โควิด -19 นี่คุณผู้ฟัง WHO อันนี้เอามาแชร์ให้คุณผู้ฟังได้ทราบเลยนะครับ องค์การอนามัยโลกนะครับโดยดร.ทีโดสนะฮะ อัตนาฮอม กาบีเยซุสเนี่ย ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลก ท่านเคยเดินทางมาพบกับ นายกรัฐมนตรีของเราด้วยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับเคยมานั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ การดูแลสุขภาพอะไรต่างๆเพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะฮะขึ้นชื่อเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของโรคระบาดโควิด -19 ได้เป็นอย่างดีเป็นเบอร์หนึ่งของโลกนะคุณฟังนะฮะซึ่งดร.ทีโดสเองเนี่ยก็ เดินทางมานะอย่างที่บอกไปนะครับมีการแลกเปลี่ยนกันไปแล้วท่านเนี่ย ได้ มีการให้ความเห็นกับสื่อต่างประเทศไว้ครับ น่าสนใจทีเดียวนะฮะเขาบอกว่าณปัจจุบันครับคุณฟังในแต่ละประเทศนะครับมีการจัดการด้านสาธารณสุขภายในประเทศเนี่ย ค่อนข้างดีต้องใช้คำว่าค่อนข้างดีก็มีอยู่ไม่กี่ประเทศนี่แหละที่มีเรื่องของการระบาดแบบหนักๆที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบสาธารณสุขนะครับแต่ดร.ทีโดสเองก็บอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยมีการ จัดการด้านสาธารณสุขค่อนข้างดีนะครับสามารถที่จะ ยับยั้งการแพร่ระบาดได้นะฮะแต่ยังไงซะนะครับอย่าเพิ่งผ่อนปรนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ มาตรการอะไรต่างๆนะเพราะณปัจจุบันเนี่ยโควิดยังอยู่กับเรา นะครับแล้วโควิดก็ยังจะอยู่กับมนุษย์ต่อไปตราบใดที่ยังไม่มีการพัฒนาวัคซีนออกมาเป็นรูปธรรมจับต้องได้นะครับนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะหนีนะครับเจ้าเชื้อโรคตัวนี้ได้เลยนะแล้วก็ไม่ใช่แค่เชื้อโรคตัวนี้นะคุณผู้ฟังจะว่าไปแล้วเนี่ยมันมีเชื้อโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นมาโดยตลอด นะครับคำว่ากาดอย่าตกเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาหลายๆคนนะฮะอาจจะรู้สึกว่า แหมจริงหรือเปล่าคำนี้นะฮะแต่จริงๆนะคุณผู้ฟังกาดอย่าตกเนี่ยมันเป็น ประโยคเพียงแค่3พยางค์นะฮะที่ใช้ได้ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ณปัจจุบันนี้หรือว่าในอนาคตก็ตาม นะครับการดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทาน สร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดเลยนะครับ จำเป็นมากกว่าไม่ใช่มาอย่าเรียกว่าจำเป็นมากกว่าเรียกว่าจำเป็นเทียบเท่านะฮะกับการล้างมือการใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับการรักษาระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยด้วยซ้ำ นะครับเรียกว่าทุกวิธีเนี่ยนะครับมันควรที่จะต้องทำไปพร้อมๆกันคุณผู้ฟังนะครับแล้วมันก็จะช่วยทำให้ลดโอกาสที่เราจะต้องไป ป่วยนะฮะจากการติดเชื้อโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้มากนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง ดร.ทีโดสเนี่ยเขาได้ ให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเอาไว้นะครับอันนี้เป็นระดับผู้อำนวยการใหญ่ขององค์การอนามัยโลกเลยนะคุณผู้ฟังแหมถ้าเราไม่เชื่อเขาผมก็ไม่รู้ว่าเราจะไปเชื่อใครแล้ว นะครับ แล้วก็ยังอยู่กับเรื่องของโควิด -19 วันนี้โควิด -19 ล้วนๆเลยละกันนะครับในวันที่เราไม่มีเภสัชกรพุทธนะฮะมาแชร์เรื่องสุขภาพกันนะฮะ เรื่องของหน้ากากอนามัยคุณผู้ฟัง นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่ ทุกคนโหยหามากยิ่งช่วงแรกๆนะฮะ โอ้โหแพงหูฉี่เลย นะครับแต่ว่าพอ คลายล็อกนะครับเหตุการณ์ผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยหน้ากากอนามัยก็ไม่ได้เป็นที่ขาดแคลนเท่าไหร่นะครับราคามันก็เลยถูกลงนะครับแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ฟังรู้ไหม หน้ากากอนามัยที่เขาเรียกว่า N95 เนี่ยนะครับเขาได้มีการพัฒนาแบบใหม่ขึ้นมาแล้วคุณผู้ฟังนะอันนี้เอามาแชร์กันเลยนะครับ N95 ทำอะไรได้บ้าง N95 สามารถ ช่วยเรื่องของโรคระบาดป้องกันเชื้อโรคต่างๆได้2ก็คือเรื่องของฝุ่น PM 2.5 มันก็สามารถป้องกันได้เช่นกันนะครับล่าสุดคุณผู้ฟังทางมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับ Harvard University นะครับมหาวิทยาลัยชื่อดังของอเมริกานะครับเขาได้จับมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า MIT นะฮะ Massachusetts Institute of Technology ครับเขาได้จับมือกันนะฮะสองสถาบันนี้ในการสร้างหน้ากากอนามัยแบบใหม่ครับที่ใช้ป้องกันเชื้อโรคได้ดีนะฮะเทียบเคียง N95 เลย นะครับแต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นมันรู้อะไรรู้ไหมคุณฟังหนึ่งคือมันสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ครับ และที่สำคัญคุณสมบัติหรืออรรถประโยชน์ของมันเนี่ยดีกว่าหน้ากากอนามัยแบบผ้าโดยทั่วๆไป นี่นะครับเขามีการพัฒนากันนะไอ้เจ้าหน้ากาก N95 เนี่ยคุณผู้ฟัง เขาผลิตจากเส้นใยที่เรียกว่าโพลีนะฮะโพรพิลีนนะฮะซึ่งเป็นวัสดุที่ เหมือนอันนี้ต้องใช้คำว่าเหมือนกับหน้ากาก N95 เลยนะฮะแต่แทนที่จะเลือกเส้นใยดังกล่าวนะครับมาทำหน้ากากทั้งชิ้นนะครับเป็น มาผลิตเป็นหน้ากากทั้งชิ้นเหมือนเดิมเนี่ยนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็เลยเลือกเอา ไอ้เจ้าเส้นใยดังกล่าวเนี่ยมาผลิตเพียงแค่บริเวณแผ่นกรองอากาศเท่านั้นเองนะฮะแผ่นกรองเนี่ยนะครับสำหรับการป้องกันเชื้อโรคเนี่ยเขาเลือกวัสดุชิ้นนี้มาทำแค่บริเวณนี้เท่านั้นนะฮะนั่นหมายความว่าอะไรคุณผู้ฟังนั่นหมายความว่าเส้นใยที่นำมาใช้เนี่ยนะครับ จะใช้น้อยลง นะฮะถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการผลิตได้เป็นอย่างดีเลยแล้วก็แน่นอนอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับที่ส่งผลให้เจ้าหน้ากากแบบใหม่เนี่ย มีราคาถูกลง นะฮะ ลักษณะของหน้ากากนะครับ N95 แบบใหม่นะครับเขาจะมีลักษณะเหมือนเป็นหน้ากากซิลิโคนยางคุณผู้ฟังนะฮะผลิตด้วยระบบ3มิติ 3D ว่างั้นเถอะนะครับสามารถปรับให้เข้ากับรูปใบหน้ารูปจมูกรูปแก้มได้นะครับอย่างที่บอกไปจุดเด่นเนี่ยมันอยู่ตรงที่เรื่องของ การสามารถถอดตัวกรองออกมาได้นะครับมาทำความสะอาดนะฮะนำไปแช่น้ำร้อนนำไปเข้าเตาอบเพื่อฆ่าเชื้อโรคทำได้หมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำนะครับโดยไม่ต้องห่วงเรื่องของความสกปรกเลยนะฮะเป็นเพียงแค่เปลี่ยนตัวกรองเท่านั้นเองนะครับหน้ากากในส่วนที่เหลือสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้หมดเลยนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในระยะยาวคุณผู้ฟังไอ้เจ้าหน้ากาก N95 เนี่ยนะครับตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยจะมีราคาที่ถูกกว่าหน้ากาก N95 ในแบบเดิม นี่นะครับซึ่งผมถือว่าเป็นนวัตกรรมที่เหมาะกับ ชีวิตของคนทั่วโลกนะต้องบอกแบบนั้นนะฮะนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปจนถึงในอนาคตเลยเพราะว่าเราไม่รู้เลยครับ ว่าจะไปเจอสถานการณ์โรคระบาดอะไรอีกเมื่อไหร่นะฮะที่เขาบอกว่า100ปีจะมีโรคระบาด แรงๆสักครั้งหนึ่งในโลกนี้เราไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับนวัตกรรมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพเกี่ยวข้องกับ การที่ทำให้เราห่างไกลจากโรคระบาดต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆนะครับอันนี้ก็มาฝากไว้เป็นข่าวสุขภาพที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะ จากเรื่องของหน้ากากครับเราไปกันที่ประเทศอังกฤษหน่อยคุณผู้ฟังนะครับที่ประเทศอังกฤษครับ ทางนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ มิสเตอร์บอริส จอห์นสันนะฮะซึ่งมิสเตอร์บอริส จอห์นสันเนี่ยคุณผู้ฟังถ้าได้ติดตามข่าวกันมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ท่านติดโควิดนะ ท่านติดเชื้อโควิด -19 ครับคุณผู้ฟังแต่ว่ารักษาหายนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะ บอริส จอห์นสันครับได้ ออกมาประกาศเลยครับเป็นนโยบายของทางประเทศอังกฤษเลยนะฮะ มีการให้เงินนะครับสำหรับคนในประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับสามารถนำมาขึ้นเงินได้เลยจำนวน50ปอนด์ครับ นะฮะเขาจะมีการสุ่มไม่ใช่สุ่มเขาจะมีการแจกเงินนะฮะสำหรับ ให้กับ พลเมืองที่ประเทศอังกฤษจำนวน50ปอนด์นะฮะประคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 บาท 2,000 กว่าบาท นะครับเพื่ออะไรคุณผู้ฟัง เพื่อให้นำเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไปซ่อมจักรยานครับ นะเป็นการแจกเงินนะเพื่อไปซ่อมจักรยานซ่อมมาทำไมครับ ซ่อมมาให้ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนครับ นะครับได้มีการควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเรื่องของเรื่องมันไม่ใช่อะไรนะครับ มันมาจากสารตั้งต้นที่ว่าคนในประเทศอังกฤษที่ติดโควิด -19 แล้วเสียชีวิต นะครับมีสาเหตุมาจากโรคอ้วนเป็นจำนวนมากคุณผู้ฟังนะฮะเมื่อเป็นเช่นนี้ทางรัฐบาลที่นั่นเขาก็เลยเห็นว่ามันควรที่จะต้อง มีนโยบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่จะมาเสริมสร้างสุขภาพคนในประเทศนะฮะเขาก็เลย คิดโปรเจกต์คิดนโยบายนี้ขึ้นมานะครับแจกเงินให้คน50ปอนด์ ไปซ่อมจักรยานแล้วนำจักรยานมาปั่นเพื่อออกกำลังกายนะฮะอันนี้เป็นเพียงแค่นโยบายเล็กๆนะนโยบายภาพรวมของที่อังกฤษครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นโครงการยักษ์ใหญ่เบิ้มเลยอะนะฮะมูลค่าเท่าไหร่รู้ไหมคุณผู้ฟัง มูลค่า 80,000 ล้านบาทครับ ทางรัฐบาลอังกฤษเขาตั้งงบมาเลยเพื่อเป็นการรณรงค์ให้คนอังกฤษเดินออกกำลังขี่จักรยานนะครับเพื่อลดอัตราคนอ้วน นี่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากมากๆเลยคุณผู้ฟังนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะ เขายังมีการพัฒนาแล้วก็ซ่อมแซมนะครับเส้นทางที่ เอาไว้ใช้เดินแล้วก็ปั่นจักรยานทั่วประเทศเลย นะครับรวมระยะทางแล้วเป็นหลายพันไมล์เลยครับนะฮะแล้วที่พิเศษกว่านั้นนะผมว่ามันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขามองลงไปเลยเนี่ย เขามีการจัดทำโครงการสอนขี่จักรยานครับ ให้กับเด็กตัวเล็กๆนะฮะรวมทั้งผู้สูงอายุด้วย นะฮะ แล้วไม่ใช่แค่สอน เขายังมีการนำเอาจักรยานครับ ไปไว้ที่สถานีอนามัยนะถ้าเกิดเป็นบ้านเรานะผมยกตัวอย่างเช่นนะฮะหรือว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าเป็นศูนย์รวมของชุมชนนะฮะ ในแต่ละเขตของที่อังกฤษเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้คนทั่วไปนะฮะที่ ไม่มีจักรยานครับ มายืมไปปั่นเพื่อลดน้ำหนักครับ โอ้โหอันนี้มันเขาเรียกว่ามันเป็นนโยบายที่เห็นเป็นรูปธรรมนะฮะแล้วก็เป็นนโยบายที่ ใช้ได้จริงนะครับเห็นผลได้จริงด้วยนะฮะช่วยลดนะฮะ เรื่องของอัตราคนอ้วนให้มันน้อยลงนะครับซึ่งการปั่นจักรยานคุณฟังผมเชื่อว่าหลายๆคนทราบอยู่แล้วมันเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์มากๆชนิดหนึ่งเลยนะช่วยลดน้ำหนักนะครับช่วยเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายช่วยการสร้างกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนะฮะมันมีแต่สิ่งที่ดีนะครับในเรื่องของการออกกำลังกายนะโดยการปั่นจักรยานนะฮะ ซึ่งเขามีผลวิจัยคุณผู้ฟังนะครับที่ ทำการวิจัยจากมา University of Glasgow ครับเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังของทางสกอตแลนด์เมื่อปี 2019 ปีที่แล้วเองนะฮะเขาบอกว่าคนที่ชอบปั่นจักรยานเขาทำการศึกษาจากกลุ่มตัวอย่างสำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยานจำนวน 260,000 คนนะ เขาบอกว่าผู้ที่ปั่นจักรยานเป็นประจำนะครับในกลุ่มตัวอย่างดังกล่าวเนี่ย ช่วยลดความเสี่ยงครับในการเป็นโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้ถึง 50% น่ะคุณผู้ฟัง ใน100คนน่ะ เป็นแค่50คนน่ะถ้าพูดถึงเทียบตัวเลขให้เห็นชัดเจนเลย นะฮะซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะ ประเทศเราทำได้ไหมผมไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> นะครับแต่ว่าการควบคุมน้ำหนักมันก็เป็นสิ่งที่ อยากจะให้ทุกคน เริ่มที่จะต้องทำแล้วนะฮะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าโควิด -19 มันมีความสัมพันธ์กันระหว่างโรค ที่มันเป็นโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันเบาหวานนะครับหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจโรคอ้วนอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งโรคดังกล่าวเนี่ยมันคือโรค NCD เลย นะครับดังนั้นก็ออกกำลังกายช่วยได้คุณผู้ฟังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของทางฝั่งอังกฤษเขานะครับที่ มีนโยบายดีๆแบบนี้นะฮะจากนายกรัฐมนตรีของอังกฤษบอริสจอห์นสันไม่ ก็ถือว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าประเทศไทยเราไม่ดีนะประเทศไทยเราก็มีการจัดการ เกี่ยวกับเรื่องของโควิด -19 ที่ทั่วโลกให้การยอมรับนะครับถึงขนาดที่ว่ามีการWHO เนี่ยบินมาทำสารคดีในเมืองไทยเลยนะฮะก่อนหน้านี้มีข่าวไปใช่ไหมผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะติดตามข่าวนี้กันอยู่บ้างนะครับซึ่งก็ต้องชื่นชมเหมือนกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ มี ส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการที่จะ ทำให้อัตราการแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ยนะครับ อยู่มีตัวเลขที่สวยสดงดงามนะอ่ะโอเคทิ้งท้ายกันไว้ด้วยเรื่องของข่าวอันนี้เป็นข่าวต้องเรียกว่า เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ฟัง ทั่วโลกนะฮะ100 กว่าประเทศเนี่ยนะครับ ที่อยู่บนโลกของเราเนี่ย มีอัตราการติดเชื้อโควิดเยอะมากมายติดทุกประเทศไม่มากก็น้อย นะครับแต่เชื่อไหมคุณผู้ฟัง มีอยู่12ประเทศสุด12ประเทศสุดท้ายบนโลกนี้ครับ ที่โควิด -19 ยังไปไม่ถึงเลย นะฮะอันนี้ผมนำข้อมูลมาจากสสสนะครับต้องขอบคุณทางสสสด้วยนะฮะได้นำเอา ข่าวนี้นะฮะ มา แล้วก็ อีกที่หนึ่งคือกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนะฮะผมนำเอาข่าวนี้มานำเสนอให้คุณผู้ฟังต้องขอบคุณทางแหล่งข่าวด้วยนะฮะ12ประเทศสุดท้ายที่ว่ามีประเทศไหนบ้างผมเชื่อว่าหลายๆคนสนใจแล้วล่ะนะอันนี้เป็นข้อมูลเนี่ยสิ้นสุดเมื่อช่วงประมาณกลางเดือนที่แล้วคุณผู้ฟังนะครับซึ่งผมก็ว่ามันยังเป็นข้อมูลที่ยังใหม่อยู่นะฮะแล้วก็เชื่อถือได้ทีเดียวนะครับขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับสสสแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะฮะกรมสุขภาพจิตนะครับ12ประเทศที่ว่าไปติดตามกันเลยคุณผู้ฟังนะครับมีประเทศไหนบ้างนะฮะลองเดากันเล่นๆดูก็ได้นะครับประเทศแรกเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศนี้นะครับ มีข่าวลือว่ามีคนติดเชื้อ นะฮะแล้วก็มีการจัดการอะไรบางอย่างนะฮะดูไปแล้วเนี่ยมันเหมือนจะกลายเป็นเรื่องตลกบนสื่อสังคมออนไลน์ นะครับนั่นก็คือประเทศเกาหลีเหนือคุณผู้ฟัง ที่เกาหลีเหนือเนี่ยเขาบอกว่าโควิด -19 ครับไม่สามารถทำอันตรายใดๆได้เลยนะเพราะว่าที่นั่นเนี่ย เขามีนโยบายครับประกาศปิดพรมแดนนะฮะ เป็นประเทศแรกในโลกครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาที่มีข่าวแรงๆเรื่องของการแพร่ระบาดเกาหลีเหนือปิดประเทศทันที นะครับมันก็เลย ทำให้ที่นี่เนี่ยนะครับ เป็น1ใน12ประเทศที่ ไม่มีผู้ติดเชื้ออยู่เลย นะฮะแล้วนอกจากที่จะมีการปิดพรมแดนแล้วเขาทำอะไรต่อนะครับคนต่างชาติที่ต้องการเดินทางเข้าประเทศนะครับจะต้องถูกกักตัวครับดูอาการ อย่างน้อย นะครับ60วัน นะครับโดยพิจารณาจากความเสี่ยงจากประเทศต้นทางที่มาด้วยนะฮะจะนานอะไรขนาดไหนเกาหลีเหนือนี่เขา เรียกว่าเข้มงวดจริงๆนะครับประเทศที่2ครับคือประเทศเติร์กเมนิสถานครับอาจจะเป็นเรื่องแปลกนะคุณฟังเพราะว่าประเทศเติร์กเมนิสถานเนี่ย มีพรมแดนติดกับประเทศที่มีการแพร่ระบาดอย่างหนักครับ ประเทศไหนประเทศอิหร่านครับคุณฟัง ติดกับอิหร่านติดกับอัฟกานิสถานแต่ที่นั่นที่ไม่มีโควิด -19 ก็เพราะว่า รัฐบาลครับสั่งปิดพรมแดนอย่างเด็ดขาดครับ และยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศตั้งแต่ไหนตั้งแต่เดือนกุมภาที่ผ่านมาครับ ไม่ใช่ยกเลิกเที่ยวบินระหว่างประเทศธรรมดานะ ยกเลิกเที่ยวบินจากจีนด้วยครับคุณผู้ฟังซึ่งเป็นประเทศต้นตอทั้งเข้าและออกเรียกว่าฟรีซประเทศตัวเองเลยนะฮะไม่ให้มีการเข้าออกนะครับปิดพรมแดนอยู่กันแบบเงียบๆนะฮะแล้ว ก็รอดมาจนถึง ล่าสุดนี่แหละนะครับเติร์กเมนิสถาน ประเทศที่3ครับอันนี้เป็นหมู่เกาะคุณผู้ฟังนั่นก็คือหมู่เกาะโซโลมอนครับ หมู่เกาะโซโลมอนเนี่ยคุณผู้ฟังเล่าให้ฟังว่ามีจำนวนประชากรประมาณนะ 700,000 คนนะครับซึ่งจะว่าไปแล้วหมู่เกาะที่นี่เนี่ยถือว่าเป็น จุดหมายปลายทางของบรรดานักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะฮะแต่ที่ปราศจากโควิด -19 ก็เพราะอะไร ก็เพราะว่ารัฐบาลที่นั่นครับเขามีการกักตัวทันทีครับ14 วันดูอาการนะฮะหากเป็นนักท่องเที่ยวที่บินมาจากในประเทศกลุ่มเสี่ยง นะครับแล้วเขาก็จะเพิ่มความยุ่งยากเข้าไปอีกนะครับว่าถ้าเกิดเป็นช่วงนั้นเนี่ยนะฮะอยากเดินทางมาเที่ยวใช่ไหม ต้องมีใบรับรองครับการตรวจสุขภาพจากประเทศต้นทางที่เดินทางมา นั่นเท่ากับว่านักท่องเที่ยวจะไม่สะดวกสบายเหมือนเดิมแล้วนะครับก็เลยเหมือนเป็นการจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวไปในตัว นะครับเมื่อขั้นตอนการเดินทางยุ่งยากใช่ไหมโอเคก็ไม่ไปดีกว่า นะพอไม่ไปปุ๊บมันก็เลยทำให้ที่นั่นเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ดีนี่นะครับที่ หมู่เกาะโซโลมอนมาต่อกันที่วานูอาตูครับคุณผู้ฟัง ประเทศนี้ก็ไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเลยนะครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะอะไรเพราะว่าการเข้มงวดนี่แหละครับในการเดินทางเข้าประเทศนะฮะกับคนที่มาจากประเทศที่มีการติดเชื้อต้นทางนะครับซึ่งทางการที่นั่นเนี่ยเขาไม่อนุญาตเลยคุณผู้ฟังนะครับให้เข้าประเทศไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ว่าจากกรณีใดๆทั้งสิ้น โควิด -19 เหรอไม่ต้องเข้าประเทศจบ นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ามันจะต้อง คนที่มาเดินทางมาก่อนหน้านี้จากกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็ต้องกักตัวด้วยนะอย่างน้อย30วันครับ ไม่ธรรมดานะเห็นเป็นประเทศที่แบบเล็กๆแบบนี้นะไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจไม่ใช่ประเทศที่เป็น ประเทศอะไรใหญ่โตเนี่ยนะครับแต่ว่า บทที่เขาจะเอาจริงนี่ก็คือ เอาจริงแล้วก็ รอดพ้นมาได้ประเทศต่อมาครับนั่นคือซามัวครับคุณผู้ฟัง รอดพ้นมาได้ยังไงรอดพ้นมาก็เพราะว่าล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับ แล้วก็ประกาศเลยนะฮะให้ประเทศซามัว อยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินครับตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับระงับการเข้าออกประเทศทั้งหมดเลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรการ โดยทั่วๆไปนะครับที่ทำกันแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นประเทศที่เล็กด้วยแหละคุณผู้ฟังมันก็เลยอะไรที่สามารถออกมาตรการมีนโยบายอะไรต่างๆมันอาจจะทำได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พื้นที่อาจจะไม่มากนะประเทศต่อมาคือประเทศที่มีชื่อว่าคิริบาตีครับอันนี้ผมด้วยความยอมรับด้วยความสัตย์จริงนะ ผมก็เพิ่งได้มีโอกาสมาได้ยินชื่อประเทศคิริบาตีประเทศนี้ตอนที่นำเอา เรื่องราวมาแชร์กับคุณผู้ฟังได้ทราบนี่แหละนะครับเขาบอกว่าประเทศคิริบาตีครับเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในโซนโอชิเนียนะครับไม่มีรายงานผู้ติดเชื้อเหมือนกันนะครับโดยทางรัฐบาลเนี่ยเขาประกาศภาวะฉุกเฉินตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับ กิจกรรมต่างๆภายในประเทศก็ลดน้อยลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรงเรียนครับ มีการงดการเรียนการสอนเลยคล้ายๆกับบ้านเรานะฮะคิริบาตีก็ยังไม่มีผู้ที่ติดเชื้อ โควิด -19 ประเทศต่อมาครับชื่อว่าประเทศไมโครนีเซียครับนะฮะ ประเทศดังกล่าวเนี่ยครับมีพลเมืองประมาณ 100,000 คนคุณผู้ฟังนะครับเป็นประเทศแรกๆเลยในโลกนะที่นำเอามาตรการในการล็อกดาวน์ครับมาใช้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะห้ามคนเดินทางเข้าเดินทางออกนะครับแล้วก็ไม่มีกิจกรรมใดๆนะครับในประเทศจีนเลยแล้วที่สำคัญนะห้ามคนที่เดินทางมาจากประเทศจีนเข้าประเทศด้วยครับอันนี้คือวงเล็บไว้เลยว่าถ้ามาจากจีนใช่ไหมโอเค ที่นี่ยังไม่ต้อนรับนะครับไมโครนีเซียนะเป็นประเทศเล็กๆเท่านั้นเองนะประเทศต่อมาครับคือประเทศที่มีชื่อว่าตองกาครับนะหลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันนะเป็นประเทศซึ่งอยู่ในหมู่เกาะนะครับตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกครับเขาเข้มงวดมากคุณผู้ฟังกับการสร้างกฎเหล็กครับให้กับบรรดานักท่องเที่ยวที่เข้าไปประเทศนะฮะ นอกจากเข้าเนี่ยเข้มงวดแล้วนะถ้ามี สัญญาณที่ไม่ดีเขาส่งกลับประเทศทันทีครับ นะเขาไม่มีการกักตัวไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าช่วงปลายเดือนมีนาคมมีข่าวนะว่ามีพลเมืองติดเชื้อจำนวน8ราย รัฐบาลประกาศล็อกดาวน์ปิดประเทศเลยครับมีข่าวปุ๊บปิดประเทศปั๊บแล้วตรวจหาอย่างละเอียด ปรากฏว่าทั้ง8คนที่มีข่าวว่าติดเชื้อไม่พบเชื้อครับก็อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงปัจจุบันสำหรับประเทศตองกานะฮะต่อมาครับ หมู่เกาะมาแชลครับนะฮะมาตรการแรกที่รัฐบาลของหมู่เกาะมาแชลทำคืออะไรรู้ไหมคุณฟัง สั่งระงับเที่ยวบินระหว่างประเทศทั้งหมดครับ แล้วก็นำเอาคนจำนวน 60,000 คนที่อยู่ในหมู่เกาะเนี่ยมาตรวจหาเชื้อทุกคนครับ ไม่พบเลย อยู่รอดปลอดภัยเช่นเดียวกัน นะครับประเทศต่อมาชื่อว่าประเทศปาเลาครับสาธารณรัฐปาเลาเนี่ยนะครับเป็นหมู่เกาะนะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกครับอยู่ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะที่ประเทศที่สาธารณรัฐปาเลาเนี่ยประเทศปาเลาเนี่ยนะครับที่สามารถควบคุมนะครับสถานการณ์ภายในประเทศได้ดีเพราะอะไรรู้ไหม มีประชากรน้อยครับ นะฮะอาจจะไม่ได้มีการล็อกดาวน์อาจจะไม่ได้มีการเข้มงวดนะครับเหมือนในประเทศอื่นๆแต่นะครับเนื่องจากประชากรที่นั่นเนี่ยนะครับมีไม่ถึง 20,000 คนครับ มันก็เลยทำให้ระบบสาธารณสุขในประเทศเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปสู่นะฮะคนใน ที่เป็นพลเมืองได้อย่างทั่วถึงนะครับดูแลอย่างทั่วถึงว่างั้นเถอะมีการตรวจอย่างละเอียดไม่พบครับนะฮะ คนน้อยนะครับไม่ถึง 20,000 คนเองนะฮะประเทศต่อมาที่รอดพ้นจากโควิด -19 ครับนั่นก็คือ ตูวาลูครับ ประเทศตูวาลูผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคุณผู้ฟังนะฮะ เป็นประเทศเล็กๆครับ นะฮะมีประชากรน้อยนะครับแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปประเทศดังกล่าวเนี่ยนะครับปีละนะใช้คำว่าปีนะ ประมาณปีละ200คนเท่านั้นเองคุณผู้ฟังมันก็เลยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับที่ทางรัฐบาลของตูวาลูเขาจะควบคุมนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดเชื้อโควิด -19 นะครับ มาถึงประเทศสุดท้ายกันบ้างคุณผู้ฟังประเทศสุดท้ายมีชื่อว่าประเทศนาอูรูครับ เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กมากๆนะฮะ ภายใน1วันนะครับหรือ24ชั่วโมงเนี่ยนะครับใครก็ตามที่ไปเที่ยวที่ประเทศนาอูรูนะครับสามารถที่จะเดินสำรวจได้ทั้งประเทศแล้วครับ เป็นเกาะเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ1วันสำรวจได้หมดเลยนะฮะแล้วก็มีประชากรเพียงแค่ 10,000 คนเท่านั้นเอง นะครับปาเลาเนี่ยว่าน้อยแล้วนะครับไม่ถึง 20,000 คนนะครับอันนี้ไม่ถึง 10,000 คนครับประมาณนะใช้คำว่าประมาณ 10,000 คนเท่านั้นนะฮะ มันก็เลยเป็นข้อได้เปรียบครับที่นูอารูครับเป็นประเทศ ติดอันดับ1ใน12ประเทศที่เชื้อโควิด -19 ยังไปไม่ถึง นี่นะฮะก็เป็น ข้อมูลนะครับที่ ผมนำมาฝากไว้นะน่าสนใจทีเดียวนะเป็นข้อมูลที่ พอมันนั่งศึกษาดูมัน ก็ยังมีเหมือนกันนะที่ประเทศที่มันยังไม่มีการแพร่ระบาดอะไรใดทั้งสิ้นขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยโหติดเชื้อกัน4ล้าน5ล้าน5แสน7แสน9แสนนะครับตายกันเป็นแสนคนนะแต่12ประเทศนี้ยัง สบายๆนะครับแต่ก็ มีมาตรการอะไรต่างๆที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นมาตรการของแต่ละประเทศเขาแต่ว่ามาตรการต่างๆเนี่ยมันก็คล้ายๆกันแหละนะครับเพียงแต่ว่าในแต่ละประเทศจะเริ่มเร็วขนาดไหนแล้วก็เข้มงวดเคร่งครัดขนาดไหนเอาล่ะครับก็หมดเวลาสำหรับ Mega We Care Podcast ใน EP นี้แล้วนะครับวันเงาๆนะฮะอยู่กับคุณผู้ฟังเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยววันจันทร์หน้านะครับเภสัชกรพุทธศรีตระกูลก็จะกลับมาประจำการทำหน้าที่นะครับเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวนะครับและเดี๋ยวกลับมาติดตามว่าเภสัชกรพุทธที่หายไป1สัปดาห์เนี่ยนะครับสัปดาห์หน้าเขาจะมีเรื่องราวสุขภาพอะไรมาฝากคุณผู้ฟังบ้างนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ